โอเคครับ มาต่อข้อ 27 กันนะครับ ข้อนี้เป็นไงเอ่ยนะฮะ ลูกปืนมวล 0.1 กิโลกรัม 0.01 กิโลกรัมนะครับ เคลื่อนที่ด้วยความเร็ว 300 เมตรต่อวินาทีนะครับ ทะลุแผ่นไม้หนา 2 เมตร 2 เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ออกจากแผ่นไม้ด้วยความเร็ว 200 เมตรต่อวินาทีนะครับ จงหาแรงที่ลูกปืนกระทำกับแผ่นไม้นะครับ อ่ะ วาดรูปก่อนละกันนะครับ เราก็บอกว่าตอนแรกนะครับก็มีแผ่นไม้นะครับที่มีความหนา2เซนติเมตรตรงนี้นะครับ มีลูกปืนนะครับยิงฟู่เข้ามานะครับ300 เมตรต่อวินาทีนะครับ ลูกปืนนี้ก็มีมวล 0.1 0.01 กิโลกรัมนะครับ แล้วเขาก็บอกว่าต่อมานะครับก็คือลูกปืนก็คือทะลุมาเลยใช่ไหมฮะ ตก นะฮะลูกปืนก็สามารถทะลุหลุดออกมาได้นะครับฝั่งหนึ่งที่ความเร็ว 200 เมตรต่อวินาทีนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าก็มีแรงต้านใช่ไหมครับ มีแรงต้านเนื่องจาก แผ่นไม้แน่ๆนะครับ มากระทำตรงนี้นะครับ ก็อยากทราบนะครับว่าแรงตรงนี้มันเท่าไหร่นั่นเองนะครับ ซึ่งข้อนี้เนี่ยเริ่มแล้วครับว่าอันนี้ก็ต้องเป็นเรื่องของกฎของงานและพลังงานแล้วนะครับ คือเราคุยกันว่าไงครับกฎอนุรักษ์พลังงานกับกฎของงานและพลังงานผมเขียนเร็วๆอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับกฎอนุรักษ์พลังงานเราบอกว่าพลังงานรวมที่จุด A เท่ากับพลังงานรวมที่จุด B นะครับ การเคลื่อนที่ของวัตถุนั้นนะครับ ก็คือเคลื่อนที่โดยที่ไม่มีงานหรือไม่มีแรงอะไรมาต้าน ไม่มีแรงต้านหรือไม่มีแรงเสริมอะไรทั้งสิ้น ไม่มีแรงภายข้างนอกมาเกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้นเมื่อไม่มีแรงภายนอกมาเกี่ยวข้องแรงพลังงานนะครับรวมของจุด 1 ไปถึงจุด 1 ควรจะเท่าเดิม แต่ถ้าเมื่อไหร่นะครับมีงานนะครับภายนอกนะครับระหว่างการเคลื่อนที่จากจุด 1 ไปจุด 1 ซึ่งเราจะแทนให้ว่าเหมือนกับงานนะครับจาก A ไป B เนี่ยมันจะเท่ากับพลังงานที่ B ลบพลังงานที่ A นะครับซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นอันนี้คืออะไรนะครับเราวิพากษ์ไปแล้วนะครับว่าถ้าสมมุติเราบอกว่า พลังงานรวม B นะครับมากกว่าพลังงานรวม A แปลว่าอะไรครับตอนแรกมีพลังงานน้อยกว่าตอนหลังหมายความว่านะครับงานจะมีเครื่องหมายเป็นบวกก็คือมีแรงภายนอกมาช่วยส่งเสริมนะครับทำให้พลังงานในระบบมันเพิ่มขึ้นอาจจะมีแรงภายนอกมาช่วยผลักนะครับเช่นยกตัวอย่างนะครับเรามีกล่องอันนึงเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว v อยู่ดีๆนะครับอาจจะมีแรงอะไรบางอย่างมากระทำนะครับให้มันเคลื่อนที่นะครับ เป็นอีก v หนึ่งอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับอย่างเงี้ยก็จะมีงานนะครับภายนอกนะครับมีพลังงานของภายนอกคือมีแรงจากภายนอกเนี่ยมากระทำหรือนะครับถ้าเกิดออกมาแล้วพลังงานที่ B น้อยกว่าที่ A แปลว่าอะไรครับ ตอนแรกมีพลังงานเยอะกว่าตอนหลังมีพลังงานน้อยกว่าก็แปลว่าอะไรมีการสูญเสียใช่ไหมครับงั้นงานระหว่าง A มา B ตรงนี้ก็จะมีเครื่องหมายติดลบไปโดยปริยายเพราะอะไรครับมันก็จะมี เรื่องของการสูญเสียพลังงานซึ่งโดยส่วนใหญ่ในเคสแบบที่พลังงานสูญเสียไปก็คือมีเรื่องของแรงเสียดทานนั่นเองนะครับซึ่งในข้อนี้เนี่ยก็จะเข้าข่ายแบบอันที่2ถูกไหมครับก็คือมันมีแรงต้าน นะครับซึ่งถ้าเราดูเร็วๆตรงนี้นะเหมือนตอนแรกเรามีพลังงานจลน์ค่อนข้างเยอะใช่ไหมครับที่ความเร็ว300เมตรต่อวินาทีนะแต่พอทะลุแผ่นไม้นะครับเหลือความเร็วแค่200แปลว่าอะไรครับพลังงานจลน์ลดลงอย่างเห็นได้ชัดข้อนี้คงไม่ต้องพูดถึงพลังงานศักย์เพราะว่า มันคงยิงคือโจทย์มันพูดว่ายิงทะลุแผ่นไม้ก็เราก็น่าจะพอมีภาพอยู่แล้วเนอะเราคงไม่ยิง ลูกยิงแผ่นไม้แบบยิงขึ้นไปในแนวดิ่งอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับคือถ้ายิงนั้นโจทย์ก็ต้องบอกชัดเจนนะแต่ข้อนี้ก็เป็นอันรู้กันว่าอาจจะยิงในแนวระดับธรรมดาคงอยู่ในแกนอ้างอิงของการเคลื่อนที่นี้ทั้งหมดก็คงจะอยู่ในระนาบเดียวกันทั้งหมดอยู่แล้วนะครับงั้นพลังงานศักย์ก็ไม่ต้องพูดถึงแน่ๆโอเคนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้นะครับจากการวิเคราะห์ก็จะพบว่าเราก็จะเจอ นะครับมีงานจากแรงภายนอกเข้ามาเกี่ยวข้องซึ่งในที่นี้คือแรงต้านนะครับของแผ่นไม้นั่นเองนะครับซึ่งงานทำไงครับงานก็ F เท่ากับ งานก็เท่าไหร่ครับ F คูณ S ถูกไหมทีนี้เราก็ต้องใส่เครื่องหมายให้มันเสร็จให้เรียบร้อยด้วยเลยเพราะว่าเราก็ต้องพิจารณางานเวลาเราพิจารณางานตรงนี้เราก็ต้องพิจารณางานเหมือนที่เราเรียนเรื่องงานเลยใช่ไหมครับซึ่งเราจะเห็นว่าแรงต้านนะครับชี้ไปทางซ้ายแน่ๆในรูปนี้นะครับก็คือมีการต้านใช่ไหมส่วนการกระจัดนะครับหรือวัตถุมันเคลื่อนที่ไปทางไหนครับเคลื่อนที่ไปทางขวาใช่ไหมซึ่งการเคลื่อนที่ไปทางขวาตรงนี้ก็คือระยะอะไรครับระยะของความหนาของแผ่นไม้นั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็แน่นอนว่าทิศตรงกันข้ามแบบนี้นะครับมุม180งาน FS คูณกันก็ต้องเป็นไงครับดอทกันก็ต้องติดลบแน่ๆก็จะกลายเป็นลบ F คูณ S นั่นเองถูกไหมฮะโดยที่ S ตัวนี้ก็จะเป็นความหนานะครับหรือ งานที่มันเกิดขึ้นอะจริงๆใช่ไหม โอเคนะครับพลังงานที่ B มีอะไรครับก็จะมีแต่พลังงาน B ก็คือตอนหลังแล้วใช่ไหมครับ A คือตอนแรกใช่ไหม B ก็จะมีแต่พลังงานจลน์ใช่ไหมครับที่ B นะครับแล้วก็ที่ A ก็อะไรครับก็มีพลังงานจลน์ที่ A เดียวแบบเดียวโอเคนะครับก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองนะแล้วก็หาค่า F ได้อย่างสวยงามจบนะครับเอาแทนค่ารุยครับ S เท่าไหร่ครับก็ความหนา2เซนติเมตรก็จะแทนได้ครับ 0.02 นะครับ1/2 m อันนี้เดี๋ยวผมว่าดึง 1/2 m ออกมาข้างนอกเนอะนะครับก็จะกลายเป็นตัวนี้ถูกไหมครับ 0.1 m ตรงนี้ส่วนในวงเล็บนะครับ VB ก็เป็นอะไรครับ200ตรงนี้ยกกำลัง2ลบ300ยกกำลัง2ถูกไหมฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องของการดึงตัวร่วมออกมานะครับ1/2ดึงตัวร่วมออกมางั้นในวงเล็บก็จะเหลือแค่ VB กำลัง2ลบกับ VA กำลัง2นั่นเองนะครับ โอเคด้วยความนี้เองนะครับผมขออนุญาตคูณ100ทั้งสมการนะครับด้วยความหมั่นไส้นะครับเพราะอะไรครับคูณทั้งสองฝั่งนี้ไอ้เลขตัวที่จบวันนี้จะได้หายไปนะครับงั้นตรงฝั่งซ้ายนี้จะเหลือ2นะครับ2ย้ายขึ้นมาคูณตรงนี้นะครับฝั่งซ้ายก็จะกลายเป็นอะไรครับ เดี๋ยวขออนุญาตลบสิ่งที่ทดตรงนี้นะฮะจะได้เดี๋ยวมาทดต่อทางด้านขวานะครับ โอเคฟึดฟึดนะแล้วก็วึบนะครับ2ย้ายขึ้นไปคูณนะครับฝั่งซ้ายจะกลายเป็นลบ 4F แบบนี้ใช่ไหมในวงเล็บก็จะกลายเป็นอะไรครับ 40,000 ลบกับ 90,000 ใช่ไหมทันไหมเอ่ยนะครับยกกำลัง2เนาะนะครับเป็น F ก็เป็นเท่าไหร่ครับ ตรงนี้เดี๋ยวลบกันก็ติดลบลบลบก็หายเป็นบวกนะครับฝั่งขวาก็จะเหลือเป็นอะไรครับลบ 50,000 ใช่ไหมลบ 50,000 ตรงนี้เดี๋ยวลบเจอลบหายไปก็จะกลายเป็นนะครับ 50,000 หารด้วย4นะครับงั้น F ก็เป็นเท่าไหร่ครับเลข ไม่น่ารักเลขสวยงามดีนะครับก็กลายเป็นนะครับ 1.25 คูณ 10กำลัง4นั่นเองก็คือตอบข้อ 3 โอเคนะครับข้อ27ก็ตอบข้อ3นะครับในข้อนี้ก็ตรงไปตรงมานะครับข้อนี้อาจจะเป็นเริ่มนะครับ introduction นะครับของการที่เริ่มพิจารณาเวลาการเคลื่อนที่ของจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งวัตถุเคลื่อนที่จากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งเนี่ยอย่าลืมเริ่มต้องพิจารณาเรื่องของแรงภายนอกนะครับว่ามีหรือเปล่านะครับถ้ามีก็คงต้องใช้ สมการงานและพลังงานนะครับ ซึ่งจริงๆมันก็ต่อยอดมาจากกฎอนุรักษ์พลังงานแหละนะครับความคือถ้าเราดูดีๆมันก็ความหมายเดียวกันแหละนะครับคือพลังงานรวมจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งเท่ากันนะครับแต่ว่าโอเคมันมีการเสริมเข้ามามันได้รับอิทธิพลเสริมเข้ามาหรือมันถูกลดทอนหายออกไปด้วยแรงเสียดทานอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่ว่าในไอเดียก็ยังคล้ายๆเดิมก็คือพลังงานมันก็นะครับมีการเปลี่ยนรูปไปนั่นเองนะครับข้อ27ประมาณนี้นะ